สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่รอฟังเรื่องตำนานเลือดฟีนิกซ์อยู่นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะหวานว่าคล้ายๆเทพนิยายค่ะฟังแล้วก็เพลินๆดีนะคะคล้ายๆนิทานเลยค่ะเอาละค่ะเรามาถึงตอนที่15แล้วนะคะเมื่อเวยจือนางเอกของพวกเรานั้นตามมาที่ลานประหารนอกเมืองค่ะก็พบว่ามีเพชฌฆาตกำลังจะลงดาบสตรีนางหนึ่งบนลานประหารนะคะนางก็ไม่รอช้าค่ะรีบกระโดดขึ้นไปช่วยทันทีเพราะนึกว่าเป็นท่านแม่นะคะแต่พอคนผู้นั้นเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าหาใช่มารดาของนางไม่กลับเป็นชายคนหนึ่งที่ปลอมตัวมาเขาไม่รอช้ารีบชักเอามีดสั้นมาแทงเข้าใส่ร่างกายของเวยจือแล้วก็ตะโกนเรียกเหล่าทหารที่อยู่รอบๆให้จับนางเอาไว้เดี๋ยวนี้พวกทหารก็ใช้โซ่เส้นใหญ่โยนเข้ามาขึงมือแล้วก็เท้าของเวยจืออุ๊ยตายแล้วเพื่อนๆค่ะมีเสียงสุนัขแถวๆนี้เห่านะคะไม่ใช่เสียงหวานนะ <laughs> อีกทีนะคะพวกทหารนะคะก็ใช้โซ่เส้นใหญ่ค่ะโยนเข้ามาขึงมือแล้วก็เท้าของเวยจือไว้หวังที่จะจับนางให้ได้ค่ะแต่แล้วนะคะเวยจือนั้นก็ใช้พลังของหงเพลิงแผดแสงไฟสีส้มแดงออกมาจากตัวทำให้โซ่เหล็กที่มัดไว้นั่นก็เริ่มร้อนจนทหารเหล่านั้นแทบจะต้านทานไม่อยู่แล้วพวกมันยังคงตะโกนเรียกหากำลังเสริมมาช่วยดึงโซ่แต่แล้วนะคะด้วยพลังของหงเพลิงทหารเหล่านั้นก็สุดจะต้านแล้วล่ะค่ะโซ่ที่ขึงร่างของเวยจือเอาไว้ก็แหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนที่กายของหงเพลิงของนางจะทะยานขึ้นบนท้องฟ้านางหันมามองคนที่ปลอมตัวเป็นแม่ของนางหมายจะตรงเข้าไปจัดการซะแต่แล้วค่ะราชครูพร้อมด้วยจิงเย่ก็เดินเข้ามาที่ลานประหารด้านหลังของพวกเขานั้นมีแม่ของเวยจือที่ถูกคุมตัวอยู่ด้วยราชครูก็เอ่ยปากบอกเวยจือว่าหากไม่อยากให้แม่ของเจ้าและน้องนั้นต้องมาเจ็บตัวก็ยอมให้จับเสียดีๆเมื่อเวยจือนางเอกของพวกเราเห็นเช่นนั้นก็ยอมค่ะให้ถูกจับอย่างง่ายดายเลยนะคะเวยจือแล้วก็ครอบครัวนั้นก็ถูกนำมาขังเอาไว้ที่คุกหลวงจิงเย่ที่มีความแค้นต่อนางอย่างแสนสาหัสเมื่อเห็นว่าเวยจือนั้นไม่มีทางต่อสู้แล้วจึงได้คิดอยากจะระบายความแค้นบ้างนางเข้าไปหาเวยจือแล้วก็ครอบครัวตั้งท่าจะเอาแผ่นเหล็กร้อนๆนาบไปบนใบหน้าที่สะสวยของเวยจือเพื่อจะให้รู้สึกถึงการเสียโฉมแบบเดียวกับที่นางนั้นเคยเป็นบ้างแต่ไอ้แผ่นเหล็กร้อนนั่นก็ทำอะไรเวยจือไม่ได้เพราะนางนั้นก็คือหงเพลิงย่อมควบคุมไฟได้ จิงเย่จึงหันไปทางท่านแม่ของเวยจือบ้าง หวังจะนาบแผ่นเหล็กนั้นลงบนร่างของนาง เพื่อจะให้เวยจือนั้นได้เห็นถึงความเจ็บปวดของคนที่รักบ้าง แต่ในตอนนั้นเองหมิงหลางก็โผล่เข้ามาพอดี เขาเรียกจิงเย่ว่าคุณหนูสี่ เมื่อนางได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมาก ที่เขานั้นยังจำนางได้ ไม่เหมือนกับท่านพ่อของนาง เขาทำทียินดีที่ได้พบนาง และยังบอกอีกว่าที่เขามาเนี่ยเพราะอยากจะมาจัดการเวยจือด้วย คนที่ทำให้เขาและท่านพ่อต้องตกมาเป็นฆาตกรและเป็นที่สงสัยของฝ่าบาท เขาค่อยๆเดินเข้ามาหา แล้วก็หยิบเอาผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งออกมายื่นให้กับจิงเย่ บอกว่าเขานั้นมีของขวัญมาให้นางด้วย ชอบหรือไม่ล่ะ จิงเย่นั้นทำท่าจะยื่นหน้าเข้าไปดูใกล้ๆ แต่แล้วกลับถูกหมิงหลางนั้นโปะนะคะ ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นเข้าไปที่จมูกของนาง ทำให้จิงเย่นั้นสลบลงไปทันทีค่ะ ทหารของเขาก็จัดการทหารที่คุมคุกจนเกลี้ยงหมดแล้ว เขาก็รีบพาเวยจือแล้วก็ครอบครัวหนีออกมา จากนั้นก็ใช้รถม้าพาทุกคนมุ่งหน้ากลับเมืองกู้เฉิงของพวกเขา ระหว่างทางนั้นนางเอกของพวกเราก็ถามหมิงหลางไปว่าทำไมถึงมาช่วยพวกเขาล่ะ เขาก็จึงตอบว่าเรื่องของสกุลกู้ที่ถูกฆ่าตายเมื่อ10 กว่าปีก่อน และการตายของพ่อของเขานั้นล้วนน่าสงสัย ดีที่ฮ่องเต้นั้นสอบสวนเขา แล้วก็เชื่อว่าเขานั้นไม่ได้ทำผิด จึงปล่อยตัวออกมา เมื่อได้รับอิสระ เขาจึงเข้าไปค้นในห้องเก็บเอกสารเกี่ยวกับคดีของพ่อของเวยจือ แต่พบว่าบันทึกหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้หายไป เขาก็จึงสงสัยมาก และเมื่อได้สืบกับบุคคลต่างๆ ก็สรุปได้ว่า ทั้งพ่อของเขาแล้วก็พ่อของเวยจือนั้น รวมถึงเจ้าเมืองกู้เฉิงเก่า ต่างก็ล้วนเป็นหมากตัวหนึ่งของราชครู เขาจึงคิดจะทำให้เรื่องนี้กระจ่าง กู้หูหยินที่อยู่ในรถม้า ยังไม่ปักใจเชื่อว่าหมิงหลางนั้นจะทำดีกับตนเช่นนี้ เพราะยังคงหวาดระแวงสกุลหมิงอยู่ นางบอกเวยจือให้หนีไปเสียให้ไกลๆ อย่าได้ห่วงนางกับน้อง เวยจือจึงรับปากว่านางนั้นจะรีบหนีไปตามที่ท่านแม่ต้องการ และระหว่างทางที่รถม้าจอดพัก เวยจือนั้นก็พาท่านแม่ลงมาคุยกับหมิงหลางที่โรงเตี๊ยม หมิงหลางและองครักษ์ของเขาต่างก็ยกมือขึ้นทำการคารวะต่อกู้ฮูหยิน แล้วก็ยังบอกเหตุผลอีกว่า ทั้งพ่อของเขาและสกุลกู้ต่างก็ถูกราชครูนั้นจัดการ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เขาให้สัญญาว่านับแต่นี้ไป พวกเขาจะปกป้องสกุลกูจนสุดความสามารถ อย่าได้ให้คนในอดีตมาทำให้พวกเราต้องเกิดรอยร้าวในใจกันอีกต่อไปเลย เมื่อกู้ฮูหยินนั้นเห็นว่าหมิงหลางมีความจริงใจเช่นนี้ นางก็จึงยินดีจะเชื่อใจเขา และพูดออกมาว่านึกไม่ถึงว่าชีวิตนี้ นางจะได้กลับเข้าสู่เมืองกู้เฉิงอีกครั้ง และในกลางดึกคืนนั้นเวยจือก็ทำกังหันลมไว้ให้กับเวยเย่ตามที่สัญญา และนางนั้นก็หันหลังลุกออกจากห้องพัก โดยไม่ล่ำลาใคร ท่านแม่ของนางได้แต่มองตามนาง รู้ดีว่าลูกสาวกำลังจะจากไปแต่ก็ไม่ได้รั้งเอาไว้ เพราะคิดว่าการทำเช่นนี้จะทำให้เวยจือนั้นปลอดภัยกว่า เมื่อเวยจือนั้นเดินออกมาที่นอกโรงเตี๊ยม ก็พบกับหมิงหลังที่ยังไม่นอน เขาถามนางว่าไม่เปลี่ยนใจไปเมืองกู้เฉิงกับเขาหรือไง แต่นางก็ส่ายหัวบอกว่าตอนนางออกมานั้น ไม่ได้บอกอาจารย์ไว้นางต้องรีบกลับไป เพราะอาจารย์ยังคงบาดเจ็บจากการปะทะกับจอมมารอยู่ อีกอย่างหากนางติดตามพวกเขาไปด้วย สถานะหงเพลิงของนางอาจจะเรียกจอมมารให้มาหาก็ได้ และจะไม่เป็นผลดีกับพวกเขา แต่นางรับปากว่ากลับไปครั้งนี้หากจัดการรักษาอาจารย์จนหายดีแล้ว นางก็จะรีบตามไปสมทบที่เมืองกู้เฉิง มิงหลางจึงไม่ได้รั้งนางเอาไว้ และยังฝากทักทายอาจารย์อีกด้วย ทางด้านราชคูเมื่อรู้ว่าเวยจือนั้นถูกชิงตัวไปแล้ว เพราะความโง่หลงผู้ชายของจิงเย่ก็โกรธมาก ถึงขั้นตบหน้านางเพื่อสั่งสอน เว่ยหลิงเย่นั้นรีบเข้ามาขออาสาไปจัดการพวกนั้นให้เอง โดยให้ราชคูนั้นขึ้นทูลต่อฝ่าบาทว่า หงเพลิงสมคบกับสกุลหมิงก่อกบฏที่เมืองกู้เฉิง แล้วแต่งตั้งให้นางนั้นเป็นแม่ทัพออกไปจัดการ แต่ราชคูก็ไม่ค่อยเชื่อใจเสียเท่าไหร่ว่าหลิงเย่จะจัดการเรื่องนี้ได้ หลิงเย่จึงใช้อาคมที่มีสังหารองครักษ์ของเขาให้เห็นภายในฝ่ามือเดียว ทำให้ราชคูนั้นรู้ถึงความเหี้ยมโหดของสตรีผู้นี้ จึงไปทูลขอพระราชโองการตามที่นางต้องการ เมื่อมีราชโองการประกาศออกไปแล้วทำให้ราษฎรต่างก็สับสนมาก เพราะในตอนแรกราชสำนักก็บอกว่าหงเพลิงเป็นทูตสวรรค์ แต่ตอนนี้ทำไมบอกว่าเป็นกบฏไปได้ล่ะ ทางด้านของหลิงเย่นั้นเมื่อได้ตำแหน่งแม่ทัพมาแล้ว ก็พอใจเป็นอย่างยิ่ง ตอนนั้นเจ้ากรมเว่ยก็เข้ามาพบนาง หลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอนางเลยตั้งแต่ที่นางได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นเทพธิดานกยูงนางพยายามโอ้อวดฐานะใหม่ เพื่อให้พ่อได้ภาคภูมิใจ แล้วก็บอกว่าจะกำจัดหงเพลิงที่เป็นกบฏให้ได้ แต่พ่อของนางกลับบอกว่าเขานั้นรับใช้ราชสำนักมาหลายปี มีหรือจะไม่รู้ว่าคำพูดที่ตกแต่งพวกนี้มันมีความในว่าอย่างไร อย่าได้เอ่ยแบบนี้กับเขาเลย และยังบอกอีกว่าตอนนี้เขาได้ลาออกจากราชสำนักแล้วฮ่องเต้ก็อนุญาตแล้วด้วย เหลือเพียงเลือกวันเพื่อกลับไปพักที่บ้านเกิดเท่านั้น เขาเอ่ยปากถามนางว่าจะกลับไปพร้อมกับเขาหรือไม่ แต่ในเมื่อนางนิ่งเงียบไม่ยอมตอบ เขาก็รู้ในคำตอบทันที จึงได้ลุกเดินหนีไปเมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็พบกับจิงเย่ที่รออยู่ สีหน้าของเขาดูเรียบเฉยเอ่ยทักทาย เหมือนแค่คนที่รู้จัก จากนั้นก็เดินผ่านไป ทำให้จิงเย่ถึงกับมองตามด้วยน้ำตา นางก้มลงคารวะส่งบิดาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะนางเองคงไม่มีโอกาสติดตามไปรับใช้แล้ว เมื่อเวยจือนั้นกลับมายังที่พัก ก็เห็นเหยียนเย่พระเอกของพวกเรานั้นยังคงล้มหมดสติอยู่ที่ประตูนางจึงรีบเข้าไปประคองเขาเข้าไปด้านใน แล้วก็รีบใช้น้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้ ระหว่างนั้นอีกาตัวเดิมก็บินเข้ามาบอกว่า เขาถูกพิษเซียนจีลั่วที่เป็นพิษที่ร้ายแรงที่สุด หากอยากต้องการถอนพิษ ก็แค่ให้คนที่เขารักนั้นดูดพิษนั้นออกมา พิษจะย้ายไปสู่ร่างกายของคนรักของเขา แต่พิษนี้จะเคลื่อนย้ายได้แค่ครั้งเดียวดังนั้นคนรักของเขาจะต้องทรมานไปกับพิษเนี้ยจนตาย เมื่อเวยจือได้ยินเช่นนั้นก็คุ้นคิดอย่างหนักเลย แต่เมื่อเห็นอาการพิษกำเริบของเหยียนเย่แล้ว ก็อดปวดใจไม่ได้ เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็ถามหานางอย่างเป็นห่วงว่าเป็นอย่างไรบ้าง เวยจือก็ได้แต่มองตาเขาและบอกความในใจออกไปว่า นางนั้นรักเขา จากนั้นก็ค่อยๆโน้มตัวลงจุมพิษเขาอย่างดูดดื่มในตอนนั้นเองเหยียนเย่เองก็ไม่ปฏิเสธ เพราะระหว่างที่นางไม่อยู่ในใจเขาก็เฝ้าทวินหา แต่นางทุกลมหายใจ เวยจือใช้จังหวะที่พอดรักกับเหยียนเย่ ดูดซับพิษเซียนจีลั่วเอามาไว้ที่กายของนางจนหมดเลย เช้าวันต่อมาเมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้น เหยียนเย่พระเอกของพวกเราเองรู้สึกดีมากที่ไม่มีร่องรอยของพิษเหลืออยู่ในตัวแล้วจึงคิดว่าเขาคงใช้ปราณเทพขับพิษพวกนี้ออกไปหมดแล้วเป็นแน่ จึงได้ลุกขึ้นอาสาทำกับข้าวให้กับเวยจือเอง ระหว่างที่เวยจือกำลังแต่งตัวเขาก็ยื่นชาติที่ซื้อมาให้กับนาง แล้วก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้จะทำเช่นไร จึงคิดว่าเริ่มจากการกระทำที่เหมือนมนุษย์ทำจะดีกว่า อย่างน้อยก็ทำให้นางรู้สึกดีกับเขาได้บ้าง ในขณะที่ทั้งคู่ก็กำลังมีความสุขอยู่ด้วยกันนั้นอาการพิษของเวยจือก็กำเริบ เมื่อเวยจือตรวจดูก็รู้ว่านางนั้นได้ดูดพิษเซียนจีลั่วไปจากตัวเขานั่นเอง เขานั้นก็เสียใจมากที่นางนั้นทำแบบนี้ จึงคิดจะหาวิธีช่วยนาง พระเอกของพวกเราคิดจะกลับไปที่แดนสวรรค์ เพื่อให้ท่านพ่อของเขาช่วย แต่เมื่อเขาออกไปหมายจะเปิดมิติกลับสวรรค์ แต่สิ่งที่ปรากฏกลับเป็นภาพนิมิตขณะที่เขากับเวยจือต่อสู้กัน ซึ่งเป็นภาพที่นางและเขาแทงเข้าที่หน้าอกของกันและกัน เขารีบปิดนิมิตนั้น แล้วก็คุ้นคิดอย่างหนักไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรกันนะ เขากลับมาบอกเวยจือว่าปราณวิญญาณของเขายังไม่แข็งแรง จึงยังไม่อาจติดต่อแดนสวรรค์ได้ จากนั้นก็ออกไปเก็บยาสมุนไพรให้ป้าฮวาต้มมาให้นางดื่ม ก่อนจะหายตัวไปทั้งวัน ทำให้เวยจือนั้นเป็นห่วงมากๆ ไม่รู้ว่าเขานั้นไปที่ใด ทางด้านโอย่าเขาเข้าไปรับผิดกับราชาปีศาจแล้วให้ปล่อยตัวหลานซูที่ไม่ได้ทำผิดนั้นออกมาซะ เขายังบอกให้หลานซูตัดใจจากเขา แล้วหาคนที่เหมาะสมกว่าเขา ต่อมาเขาก็ถูกจับตัวส่งไปยังแดนมารเพื่อให้จอมมารนั้นเค้นถามหาที่อยู่ของหงเพลิง แต่โอย่านั้นก็ยังบอกว่าเขาไม่รู้ ด้วยท่าทีที่กวนๆ จอมมารก็จึงใช้ด้วงน้ำแข็งนั้นเข้าไปกัดกินร่างกายของเขาทำให้เกิดแผลเป็นผลึกน้ำแข็งขึ้นมาบนร่างกายทีละส่วนทีละส่วน เพื่อจะบังคับให้เขานั้นบอกเรื่องหงเพลิงออกมาให้ได้ทำให้โอยาเจ็บปวดทรมานอย่างถึงที่สุด ทางด้านเหยียนเย่พระเอกของพวกเรานั้นก็มาปรากฏกายที่หอคัมภีร์จื่อหัว เพื่อจะขอให้มู่เหล่านั้นช่วยให้เวยจือมีชีวิตต่อ แต่มู่เหล่าก็ปฏิเสธบอกว่าพิษเซียนจีลั่วสามารถโยกย้ายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และด้วยฐานะของหงเพลิงเนี่ยเขาไม่อาจจะช่วยอะไรได้จริงๆ ว่าแล้วก็ไล่ให้เหยียนเย่กลับไปซะ ตอนนั้นเองปรากฏภาพนิมิตขึ้นในกระจกบานหนึ่ง เป็นภาพที่เหยียนเย่พระเอกของพวกเราใช้พลังทำร้ายเวยจืออย่างโหดร้าย เหลียนเย่นั้นเอ่ยว่ามันคืออะไรกันแน่ มูเหล่าจึงแนะนำไปว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมของตนเอง ท่านย่อมรู้แก่ใจดี หากยิ่งต้องการหลบหนีบางทีมันก็อาจจะเร่งให้เกิดเร็วขึ้นก็ได้อ่ะละค่ะ ตอนนี้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์นะคะ บินอยู่เหนือหัว พอดีจุดนี้นะคะมันเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ เส้นทางธรรมชาตินะคะ มีทะเลคั่นกับทางเดนมาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงของวันเนี่ยประมาณ 3 ครั้งก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ของทางทหารนะคะ ก็จะบินอยู่เหนือน่านฟ้าของทะเลเหนือนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เข้าสู่ตอนที่ 16 นะคะ เมื่อเซียนมูเหล่านั้นเตือนเหยียนเย่ว่าไอ้คำตอบนั้นน่ะเขาย่อมรู้ดีแก่ใจ ขึ้นอยู่กับว่าเขาน่ะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันหรือไม่ก็เท่านั้นทำเอาเหยียนเย่นะคะถึงกับคิดในคำพูดนี้ถึงอย่างไรเนี่ยเขาก็ยังคงคิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อเขากลับมาที่บ้านก็พบว่าเวยจือนั้นนั่งรอเขาอยู่นางก็ตรงเข้าสวมกอดเขาเพราะความคิดถึงเขาก็จึงปลอบใจนางให้สบายใจแต่ในใจก็ยังคงคุ้นคิดว่าไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรเขาจะไม่ใจเสาะอีกต่อไปจะต้องอยู่เคียงข้างนางให้ได้ส่วนทางด้านอีเอ๋อเทพธิดาเตาไฟนั้นนะคะตอนนี้ถูกกักบริเวณจนเบื่อค่ะก็จึงคิดจะออกมาเดินเล่นสักหน่อยหนึ่งนางไปที่ดินแดนอิงโจของเหยียนลั่วแต่ก็เผลอไปดื่มเหล้าจนเมาไม้ล้มทับต้นกล้าที่ต้าเถานั้นเพิ่งจะปักดำลงไปค่ะงานนี้ก็ทำเอาเหยียนลั่วถึงกับส่ายหัวให้กับน้องสาวตัวแสบจึงบอกให้ต้าเถาจัดการดูแลนางด้วยส่วนเขาจะไปทำธุระอื่นเมื่ออีเอ๋อนั้นดื่มน้ำแกงส่างเมาของต้าเถาแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาต้าเถานั้นจึงได้ถามว่านางนั้นกัดกุ้มใจเรื่องอะไรจึงใช้สุราแก้ความทุกข์เช่นนี้หรือว่าจะเป็นเรื่องของนางกับเทพเยียนเย่ที่ใครๆก็เล่าลือกันว่าพวกท่านทั้งสองนั้นมีสัญญามั่นหมายกันไว้แต่อีเอ๋อก็ปฏิเสธบอกว่านางกับเหยียนเย่เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันเท่านั้นคนที่ทำให้นางกุ้มใจเป็นคนของพิภพมารต่างหากตาเถาถึงกับตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้นและมิหนำซ้ำเมื่ออี้เอ๋อบอกว่าคนที่นางแอบชอบยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่านางมีใจให้กับเขาทำเอาตาเถานั้นถึงกับกุ้มใจแทนบอกว่าความรู้สึกที่แอบชอบคนที่เป็นไปไม่ได้แบบเนี้ยนางรู้ดีว่าแล้วก็ฉุดมืออี้เอ๋อให้ไปหาสุรามาดื่มด้วยกันกับนางนางนั้นจะดื่มเป็นเพื่อนเองทางด้านของโอย่าตอนนี้ก็แทบจะกลายเป็นน้ำแข็งไปทั้งตัวแล้วถึงอย่างไรเนี่ยเขาก็ไม่ปริปากบอกเรื่องของหงเพิงเขาขอร้องจอมมารว่าหากเขาตายไปแล้วช่วยบอกกับหลานซูด้วยว่าเขาไม่ยอมทรยศต่อสหายของตนและคนที่ไม่ยอมทรยศต่อสหายเช่นเขาย่อมไม่ทรยศต่อผู้หญิงของตนเองด้วยจอมมารจึงถามว่าแล้วที่เขามาตีสนิทกับหงเพลิงเพราะจุดประสงค์อะไรกันแน่เขาบอกว่าเขาทำเพื่อเผ่าปีศาจของเขาที่หลายพันปีมานี้มีเพศเมียน้อยมากและยังมีเลือดจางเขาไม่ได้คิดร้ายต่อหงเพลิงเลยหากนางเต็มใจช่วยพวกเขาก็จะเป็นการดียิ่งแต่หากนางไม่เต็มใจเขาก็จะไม่บังคับนางจากนั้นเขาก็ค่อยๆหมดสติไปเหมือนใกล้ตายเต็มทีจอมมารนั้นเห็นว่าเขายอมตายเพื่อปกป้องที่อยู่ของหงเพลิงจึงช่วยเขาให้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พาไปดูดอกฮวารงที่กำลังเบ่งบานอยู่เหยียนเย่นั้นพระเอกของพวกเรานะคะตัดสินใจ กลับไปที่แดนสวรรค์เพื่อขอร้องจักรพรรดิสวรรค์ให้ช่วยหงเพลิงหน่อย จักรพรรดิสวรรค์มองเขาด้วยแววตาที่เหมือนจะล่วงรู้บางอย่าง แล้วก็เอ่ยว่า สุดท้ายเจ้าก็หนีชะตาชีวิตของตนเองไม่ได้ จากนั้นเขานั้นก็ใช้พลังทำให้เหยียนเย่เห็นกำเนิดของฟ้าดิน ตอนนั้นก็มีควันพวยพุ่งออกมาเป็นหงเพลิงแสนจะซุกซน หงเพลิงได้สะสมพลังชั่วร้ายนำหายนะมาสู่ปวงชน ก่อให้เกิดมหาศึกขึ้น จึงถูกมองว่าเป็นสัตว์อสูร ที่แดนสวรรค์มีเพียงแค่ชีฉายสร้างเซียนผู้เป็นมารดาแท้ๆของเหยียนเย่ที่สามารถต้านพลังหงเพลิงเอาไว้ได้ นางรับคำสั่งไปต้านหงเพลิงแล้วขังเอาไว้ในพุ่มดอกไม้ ให้ดอกไม้นั้นชำระปานวิญญาณ ขจัดความชั่วร้ายของหงเพลิง แต่คิดไม่ถึงว่าหงเพลิงจะบ้าคลั่ง จนทำลายม่านอาคมของมารกับสวรรค์ ตอนนั้นชีฉายตัดสินใจสละชีพไปพร้อมกับหงเพลิง ตอนที่ข้าไปถึงนางได้ใช้ตบะสุดท้ายจนหมดสิ้น เพื่อช่วยสรรพชีวิตที่กำลังจะวายปราณ และซ่อมแซมม่านอาคมสวรรค์ จักรพรรดิสวรรค์นั้นบอกกับเหยียนเย่ว่า ตอนนี้พลังของเขาก็ได้ฟื้นฟูแล้ว ต้องรับภารกิจนี้ต่อ จัดการกับหงเพลิง เพื่อสามพิภพ และแก้แค้นให้กับท่านแม่ของเขา และนี่ก็คือชะตากรรมของสุริยเทพเช่นเขา เหยียนเย่ถามกลับไปว่าแล้วทำไมเขาจึงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย จักรพรรดิสวรรค์จึงตอบว่าเพราะเขานั้นรับไม่ได้กับการตายครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้นข้าก็จึงลบความทรงจำของเจ้านั้นทิ้งไป จักรพรรดิสวรรค์ยังคงย้ำให้เหยียนเย่รู้จักในหน้าที่ของตนเอง อย่าทำให้วิญญาณท่านแม่ต้องผิดหวัง เหยียนเย่ถามอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมสุริยเทพนั้นต้องกำจัดหงเพลิงด้วยเล่า จักรพรรดิก็จึงเล่าว่าหงเพลิงนั้นกำเนิดขึ้นมา ก็บินวนรอบดวงอาทิตย์ ฉะนั้นทุกภพชาติ หงเพลิงกับดวงอาทิตย์จึงเป็นศัตรูกันมาช้านาน มีเพียงต้องใช้กระบี่ ซื่อเสี่ยวสังหารอีกฝ่ายเท่านั้น เหยียนเย่ยังคงเถียงว่าด้วยเนื้อแท้ของเหวยจือแล้วเป็นคนอ่อนโยนมีความอดทนอดกลั้น ไม่เป็นภัยต่อสามพิภพแน่นอน จักรพรรดิสวรรค์จึงตอบไปว่าหงเพลิงนั้นเป็นสัตว์ดุร้ายที่เกิดมาคู่กับโลก ตอนนี้นางติดอยู่ในร่างมนุษย์ ปราณเลือดและความชั่วร้ายในตัวจึงยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา แต่หากนางนั้นเข้าถึงนิพพานแล้ว พลังของนางก็จะทำลายทั้งสามพิภพจนพินาศ เหวยจือถามว่าจะให้เขาเอาความกลัวความชั่วร้ายที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยทำร้ายเหวยจือที่เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นหรือ จักรพรรดิสวรรค์ก็บอกไปว่าตอนนี้ปราณเลือดของเวยจือนั้นถูกกระตุ้นถึง2ครั้งแล้ว เจ้าจะรอให้ครั้งที่3เกิดขึ้นแล้ว ให้นางทำลายทุกอย่างงั้นหรือ แต่ไม่ว่าอย่างไรเหยียนเย่ก็ยังคงทำไม่ได้ เขาคุกเข่าต่อหน้าเสด็จพ่อเพื่อจะบอกว่าเขานั้นไม่อาจทำร้ายเวยจือ คนที่เขานั้นรักได้ จักรพรรดิสวรรค์นั้นโกรธมากที่เขานั้นคิดถึงแต่เรื่องส่วนตัว จึงทำให้เขาเห็นนิมิตเหตุการณ์ระหว่างเขากับเวยจือในอดีต จนกระทั่งเขานั้นลงมือใช้กระบี่แทงนางจนตาย เหยียนเย่ทนรับกับภาพเหล่านั้นไม่ได้จึงหมดสติไปเลยทางด้านของหมิงหลางตอนนี้ก็รวบรวมเหล่าแม่ทัพ เพื่อเตรียมตัวทำศึกกับเมืองอี้ตู ที่ส่งเว่ยหลิงเย่นั้นมาออกรบ พวกเขากังวลกับเด็กและสตรีในเมือง คิดจะหาที่ให้หลบอย่างปลอดภัยก่อน แต่ก็ติดตรงที่ไม่มีใครรู้ว่าทางลับที่ออกไปสู่นอกเมืองนั้นอยู่ที่ไหน เพราะตั้งแต่เจ้าเมืองคนก่อนตายก็ไม่มีใครรู้อีกเลย ตอนนั้นกู้ฮูหยินเข้ามาในกระโจมแล้วบอกว่าเนี่ยนางรู้จักทางลับนั่นนะ นางพาพวกเขาไปดูแล้วก็บอกว่าตอนนั้น นางก็พาลูกสาวหนีมาทางนี้เช่นกัน นางไม่คิดว่า10 กว่าปีแล้ว จะได้ใช้เส้นทางเส้นนี้อีกครั้ง หมิงหลางนำคนไปสำรวจเพื่อฟื้นฟูทางลับนั่นแล้วก็สัญญากับกู้ฮูหยินว่าความแค้นของสกุลกู้เขาจะช่วยสะสางให้อย่างแน่นอน นางตอบว่านางลืมความแค้นเหล่านั้นไปนานแล้วหวังแค่ให้คนในเมืองกูเฉิงนั้นได้อยู่กันอย่างสงบไร้ซึ่งสงคราม แต่หากมีใครนั้นกลับขาวเป็นดำจนประชาชนต้องเดือดร้อน นางย่อมไม่อยู่เฉยแน่นอน หมิงหลางพาท่านป้ามายังเรือนเดิมที่กำลังซ่อมแซมอยู่ เขากล่าวขอโทษแทนพ่อของเขาที่ทำในสิ่งที่น่าละอายต่อสกุลกู้และเมืองกู้เฉิง แต่กู้ฮูหยินก็ไม่ได้ติดใจอะไร บอกว่าความจริงกระจ่างแล้ว เรื่องพวกนี้ล้วนแต่เป็นแผนการของราชครู ตอนนี้นางไม่เก็บอดีตมาคิดอีกแล้ว หมิงหลางถามถึงเวยจือว่าได้ข่าวบ้างไหม แต่นางก็ส่ายหัวเป็นการปฏิเสธ และบอกว่าการไม่ได้ข่าวเช่นนี้บางทีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ นางเสียใจที่กล่าวโทษลูกสาวมาหลายปี ไม่คิดว่าจะมีสถานะพิเศษกว่าคนธรรมดา หมิงหลางนั้นก็ปลอบใจกู้ฮูหยินอีกครั้งว่า เขาไม่เคยคิดว่าเวยจือนั้นจะเป็นหงเพิงที่สูงส่ง สำหรับพวกเรานางยังคงเป็นคนในครอบครัวเสมอ ตอนนี้เวยจืออยู่กับอาจารย์ที่มีอาคมเก่งกล้า คงไม่เป็นอันตรายอันใดหรอก คำพูดของเขาทำให้กู้ฮูหยินนั้นสบายใจขึ้นมามาก ที่สำนักป่ายลู่ตอนนี้ อาจารย์ใหญ่ยังคงสอนศิษย์รุ่นต่อมาตามปกติ ตอนนั้นหมู่เหล่าก็ปรากฏตัวขึ้นมาพูดจาประชดประชัน ถึงเรื่องที่ปีศาจหงเพิงนั้นปรากฏตัว แต่จิงชิวก็ยืนกรานว่าเวยจือนั้นไม่ใช่ปีศาจ มู่เหล่ายังคงเยาะเย้ยเขาที่ทิ้งร่างอมตะ แยกตัวออกมาอยู่ในร่างของมนุษย์เช่นนี้ ตอนนี้หากไปประจบเวยหลิงเย่สักหน่อยหนึ่งก็คงได้ตำแหน่งขุนนางเล็กๆบ้างแหละ แต่ว่าจิงชิวก็ยืนยันปฏิเสธ เขานั้นเสียสละความเป็นอมตะเพราะต้องการออกมาทำดีพูดดี และไม่สอพอเพียงเพราะคนผู้นั้นมีอำนาจ มูเหล่าหัวเราะชอบใจแล้วประชดไปว่า ขอให้เขานั้นมีความสุขแล้วก็รอวันตายในร่างมนุษย์นี่ก็แล้วกัน ส่วนทางด้านเหยียนเย่ตอนนี้เขาก็ได้รับบัญชาจากเสด็จพ่อให้ลงไปจัดการกับเวยจือได้แล้ว เขารู้สึกหนักใจมากที่ต้องเป็นคนลงมือเอง เขาจึงขอชิงหวนให้ได้มีเวลาส่วนตัวอยู่กับเวยจือสักพักหนึ่ง และสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้นางนั้นหนีไปแน่นอน ชิงหวนจึงได้ตกลงปล่อยให้เขานั้นกลับไปหาเวยจือก่อน เมื่อเหยียนเย่กลับไปหานางก็พบว่านางเป็นห่วงเขามาก และเมื่อเห็นสีหน้าของเขาไม่ค่อยดีจึงได้ปลอบไปว่า หากแดนสวรรค์ไม่อาจจะช่วยถอนพิษให้นางได้ก็ไม่เป็นไรหรอก นางไม่สนใจหรอก ขอแค่มีเขาอยู่เคียงข้างนางก็มีความสุขแล้ว แล้วก็ถามเขาไปว่าวันนี้นางดูสวยไหม เขาหันมามองนางอีกครั้งแล้วก็ชมว่านางนั้นงดงามมาก แต่ยังขาดสิ่งหนึ่งไป ว่าแล้วก็จูงมือนางมาที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็หยิบปิ่นที่เขาซื้อมาปักลงไปบนศีรษะของนาง พร้อมกับเอ่ยคำว่าสุขสันต์วันเกิด เวยจือนั้นดีใจมากที่เขารู้วันเกิดของนาง เขาบอกว่าเขาดูจากข้อมูลตอนนางสมัครเรียนที่สำนักป่ายลู่จึงจำได้หมดทุกอย่าง เวยจือนั้นพาเขามายังโต๊ะอาหารที่นางทำไว้รอเขามากมาย แต่เขาก็เห็นว่ายังขาดบะหมี่อายุยืนสำหรับฉลองวันเกิดให้กับนาง จึงลุกขึ้นไปทำมาหนึ่งชาม เวยจือนั้นดีใจจนน้ำตาคลอ เพราะตั้งแต่ออกจากเมืองกู้เฉิง นางไม่เคยฉลองวันเกิดเลย ท่านแม่เอาแต่โทษนางว่าเป็นตัวซวย นางจึงคิดว่าบางทีการไม่มีนางอยู่ ก็อาจจะไม่ทำให้ท่านปู่และท่านพ่อต้องมาเป็นแบบนี้ก็ได้ นางอยู่อย่างสิ้นหวังมาโดยตลอด จนตอนนี้ได้มาเจอกับเขาทำให้รู้ว่าชีวิตที่เหลือของนางนั้นมีความหวังขึ้นมามาก นางขอให้เขานั้นอยู่กับนางไปตลอด เขาก็พยักหน้ารับ จากนั้นทั้งสองก็พากันมาเดินเล่นที่ริมทะเลสาบ เวยจือนั้นเจอเปลือกหอยสังชิ้นหนึ่ง จึงยื่นมันให้กับเหยียนเย่ ให้เขานั้นเอามาแนบหู เพื่อจะได้ฟังเสียงทะเล ขณะที่เขากำลังแนบหูเข้ากับเปลือกหอยสัง ก็ได้ยินเสียงเวยจือที่ตะโกนมาจากเกาะกลางทะเลสาบว่า มู่โถ ข้าอยากอยู่กับท่านตลอดไป เขาลืมตาขึ้นมาดูนาง แล้วตะโกนตอบไปว่าเขานั้นได้ยินแล้ว เขาพานางมานั่งที่ชิงช้าเพื่อดูความสวยงามของทิวทัศน์ยามนี้ แล้วก็ใช้อาคมหยุดเวลาทำให้ภาพตรงหน้านั้นดูสวยงามยิ่งนัก ขณะที่เวยจือกำลังเพลิดเพลินกับภาพตรงหน้า เขาก็ใช้อาคมทำให้นางสลบไป เขายืนมองดูนางด้วยน้ำตา พร้อมกับเอ่ยคำขอโทษ ก่อนที่จะเอากระบี่ซือเซียวออกมา คิดจะปลิดชีพนางด้วยกระบี่นี้ จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 16 ค่ะ โอ้โห พระเอกของพวกเรานะคะ เรื่องนี้คอนเซปต์คือหลัวนี่ฆ่าทุกชาติเลยนะคะ พระเอกฆ่านางเอกแทบจะทุกชาติยกเว้นชาติสุดท้ายค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่นะคะ ใน episode ถัดไปค่ะ ของตำนานเลือดฟีนิกซ์นะคะกำลังสนุกเลยค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ